วันนี้ลุยสวน น้องกายลุยสวน ให้น้องกายลุยสวน <laughs> ไฟต์บังคับ ต้องปลูก มีของปลูก กายหยิบใบตองนั่นโยนไป น่ะ กระถินกับหญ้าน่ะ เออ น่ะ อ่ะ ขอเคลียร์เถาวัลย์อันนั้นขึ้นไปนะให้หน่อย เออ ดึงออกมา ดึงออกมา ดึง ดึงแรงๆ เลย เออ ดึงขึ้นไป โอเค นู่นอีก กระถิน ถอน กระถิน นู่นอีก ย่าต้องบอกกายทุกต้นเลย กายเห็นเป็นกระถิน กายก็ถอนเลย ย่าจะต้องบอกให้ทุกต้น น่ะ เถาวัลย์ ดึงออกให้หมด เออ อย่าเหยียบ อย่าเหยียบไผ่ โชคดีอะ ไผ่รอดต้นหนึ่ง จากสามต้นนะ เนี่ย เนี่ย ดึงสิเนี่ย เนี่ย เนี่ย นี่ก็กระถิน ดึงเลย ดึงออกมาแรงๆ นี่ต้นอะไรเนี่ย
ไม่รู้
นะ นะ ให้ย่าดูหน่อยดิ โอ้ มีหลายต้นนะเนี่ย เหมือนต้นสารภีอ่ะ นี่อีกเนี่ย นี่ไผ่ค่ะ ไผ่หวานสามฤดูเนี่ย รอดมาต้นหนึ่ง กายมานี่อีกหน่อย นั่นก็ส้มป่อยค่ะ ไม่มาก็ไม่เจอ เอากายเอาไม้นั่นออก กิ่งไม้ค่อยๆ เอาออกนะ ค่อยๆ นะ ดึงออก เออ น่ะ เอาโยนเข้าไป น่ะ เอานี่ เอานี่ เอาตะขอไป ตะขอไป เอาตะขอ โอ้ มีเห็ด เอากายไปเอาจอบมาขุดนี่ลูก ปลูกนี่อีกกอนึง เอาอันนี้ขึ้นไป อันนี้ออกไป เดี๋ยวก่อน เคลียร์แถวนี้ก่อน อ่ะ นี่กระถิน นี่กระถิน ถอนได้เลย ไม่ต้องบอก นี่เถาวัลย์ถอนได้เลย ไม่ต้องบอก ว้าว โชคดี ไผ่รอดกอหนึ่ง กอนั้นตายทั้งสามต้น ทางโน้นก็ตายไม่ออก <laughs> กระถินลูก กระถิน นี่มะกอกกินได้ ห้ามนะ นี่กระถิน อ๋อ ไม่ใช่ นู่น เนี่ยกระถินเนี่ย เออ นี่ โอเค เอาพลาสติกเอาออกมา เอานี่ตะขอ เอาตะขอนี่ เดี๋ยวเธอเจอ โอ้โห ของอาอ่านนั่นเนี่ย เอาไปไว้ทางโน้น เดี๋ยวเอาถุงดำมาใส่ นี่ ที่ย่าให้ใช้ตะขอคือเดี๋ยวเจองูเจอตะขาบ นู่นกระถิน กายถอนกระถินนู่น โชคดี รอด ซื้อก็บ่น ปลูกก็บ่น มีคนปลูกอยู่คนเดียว คนชอบกินเยอะ ไปข้างหน้าหน่อย เออ น่ะ เอาละลูก เอาละ โอเค กายไปเอามาสามหน่อ น่ะ ข้างหลังน่ะ โชคดี โชคดี ไม่แน่นะ อันนั้นอาจจะแตกก็ได้นะ เดี๋ยวไปหา อันนั้นข้างล่างหรือว่าข้างบน ดูดีๆ เอาปลายมันลงได้ไง เอา เออ แล้วเขาจะงอกยังไง โอเค กบ มีส้มป่อยออกหลายต้น ที่แน่ๆ ก็ต้นหนึ่งละนั่น <laughs> มะกอก มะกอกนี่กินแล้วโยน อ๋อ ขุดดินด้วย ขุดดินรอบๆ กบ เดี๋ยวย่าออกไปก่อนมะ นี่นกเอามาค่ะเนี่ยค่ะ เหมือนต้นสารภี เหมือนสารภีค่ะ หน่อเขาก็แตกนั่นอีกแล้วค่ะ แขนง <laughs> ดีใจจังเลย ดีใจที่สุด แค่นี้ก็คุ้ม รอดมาให้กอหนึ่งก็คุ้มแล้วค่ะ มันสารภีเหมือนกับว่ามีสามต้นน่ะ แล้วนี่ต้นอะไร นี่อะไรไม่รู้เนี่ย นี่จะเป็นพวก ก็เหมือนสารภีเหมือนกันนะ นี่มะกอกค่ะ นี่ส้มป่อยค่ะ เจอหลายต้น โอเคค่ะ น้องกายรับบทชีวิตหนัก <laughs> มีความสุขค่ะ อยู่ในสวน <laughs> สวัสดีค่ะ